ติดตามอยู่ติดตามอยู่โอ้โหชอบมากไลฟ์ขายของอ่ะชอบมากเลย
เอาปะล่ะซื้อปะล่ะซื้อปะล่ะ
ใช่ เอาเลย
เขาดูหน่อยเขาดูหน่อยเผื่อพี่
ไม่
เอาดู
เข้าใจไหม
สวัสดีครับพี่แจ๊คครับ
ไปอยู่ข้างนอก
เหมือน
สวัสดีครับ
เอ้ยไม่กล้า
สวัสดีครับ
F อ่ะเข้าใจไหม เหมือนเอ้ยน้องมันขายจริงหรือเปล่าวะอันนี้คือยังลังเลอยู่ไง
อ่า
เสื้อพี่ดีมากครับวันนั้นผมเอาไปจับหูหม้อดีมาก
อยู่ข้าง รักเลยรักเลยรักเลย
จับหูหม้อผมซื้อ3 ตัวจับหูหม้อก็ดีเลยพี่
มันไม่ค่อยได้ยิน
เออนั่นแหละแต่
จับหูหม้อวันนั้น
แล้วอยู่อะไรในห้างที่ไหน
ต้มหน่อไม้
อยู่ในห้างที่ไหน
ในห้างก็คือผู้จัดไอ
ผู้จัดการเป็นเจ้าของบริษัท
เจ้าของค่ายผมครับเจ้าของค่าย
อ๋อ อ๋อ
ในห้างในห้าง
ไม่ได้อยู่ในห้าง
คือว่าอยู่มันมืดแล้ว
โอ้
ซื้อเอานี้
ไม่สมัยก่อนเขาจะเรียกในห้างในห้างไงอะไรอย่างเงี้ย
อะไรคะ
คุณทำบุญอุดหนุนผมคุณไปเข้าเรื่องเลย
เอาครับ
ได้ยินดี
คุณพี่แจ็ค
อ่ะ
เข้าเรื่องเลย
ขายเลยครับ
คุณแจ็คทำอะไรอ่ะ
เข้าเรื่องเลยนี่
ก็เรื่องเลยขายเลย
เสื้อนี่
เอามา เออขายจริงหรือเปล่าวะ
ขายจริงขายจริงในห้างนี่
เอาเหรอ
ไป กับนุกนะ
ครับ
ไปกับนุ
อ่า
ครับ
กอุดหนุนผมนะตัวละ200ไป
ตัวละ 200
ใส่แฟน
ได้
ไปใส่แฟน
อ่า
นุกใส่ฉัน
อ๋อ
เออ เอาดิ เอา
แล้วเดินคู่กัน
ผม
ราย
พี่ช่วย
ได้ทั้งหมด
10 ตัว10 ตัว
ทำบุญเอากี่ตัวพี่
10 ตัว
10 ตัว
10 ตัว โอเค
โอ้เลยนะ
โอนเลยมาเลขบัญชีอยู่ไหน
แล้วไปกับนุกพอใส่เสร็จปุ๊บนะเดี๋ยวกูปรับกล้องมันให้มันสูงหน่อยโอเค พอใส่เสร็จปุ๊บ คุณก็หาใครก็ได้ที่คุณมองว่าน่ารักก็นี่ มีลูกด้วย
อ๋อมีลูกด้วย
ปิด
ตัวเล็กแค่ไหนครับเจ้าผาผมใส่ได้ไหม
แฟนฉั นลูกปายก็ใส่ได้ปายเป็นลูกก็ได้
เสื้อดีไอเดียดี
อ่า
แฟน
อ๋อ
หนังเขาจับลิขสิทธิ์ไหม
ฉันไม่
เน้นไม่ดี
เพราะว่า
แฟน
โลโก้ไม่ใช่ในหนัง
อ่า
คุยแล้ว แฟน
โอเค
โลโก้
ลูก แต่คือ
ลูกมีลูกด้วยเหรอ
แฟน
เฮ้ยเอาให้ยอดผาใส่เอาให้ยอดผาใส่
ก็แบบ แฟ นฉันเขาใส่คู่กันพอเขาเอากันเสร็จก็มีลูกไง หมายถึงคนอื่นนะหมายถึงคู่อื่นอ่ะ
อ่า
แต่เนี่ยคือเราไปกับนุกใส่แค่น่ารักก็คือ ปายเป็นแฟน แล้วนุกก็คือฉัน
อ่า
อย่างนี้
โอเคได้
นายห้างเอากี่ตัว
ในห้างครับในห้าง
10 นายห้างเอากี่ตัว
10 ตัว
นายห้างเอา
ใช่จะเอาให้คนในค่ายใส่ด้วยให้นักร้องคนอื่นใส่ด้วย
10 ตัวนะทำบุญนะ
ครับได้ครับ
โอเคแล้วในห้างเอาอะไรอีกไหม
ในห้างอะไร
มีอะไรขายบ้างล่ะมีอะไรขายบ้างล่ะ
มี
คือไม่ได้ขายใช่ไหมเนี่ย คือ
ว่า
บังคับยัดเยียดให้ซื้อทีละ10 ตัวคือไม่ได้ขายใช่ไหมเนี่ย
ในห้างชอบอะไร
กางเกงใน กางเกงในแฟนฉันมีไหมครับ
หนูชอบอะไรหนูชอบอะไร
กางเกงในแฟนฉัน
หนูชอบอะไร
กางเกงในครับ กางเกงใน
เอาละเกมเมอร์
กางเกงในแฟนฉัน
โอ้
โอ้โห
เฮ้ยมีจริงว่ะ
หอมด้วยหอมด้วย
ไอ้ดม
ขาบานๆหน่อยขาบาน
เช็คกิน
อันนี้ให้ไปอันนี้ให้ไป
ให้ไป
ไม่ใส่หรือยังนะถามว่าให้ไปแล้วใส่ยัง
ฮะ
มันมีคราบตกสะเก็ดด้วยครับพี่
เอาหาอะไรมาขายเอา
เอาละหาอยู่ เอาละ
วันก่อนเอาเสื้อมดดำมาขายเลยมดดำโบยใหญ่เลย
นี่ไงครับ
เอาอะไรเอาอะไรไปเอาอะไร
อย่าไปเอาของคนอื่นมาขายให้เรานะเขาไปด่ามากเลยแย่เลย
มุรากามิอันนี้ของเองเนี่ยมุรากามิกระเป๋าเลย
เอาละ
โอ้โห
กระเป๋าเอ้ยน่ารักดีว่ะ
เหมาะสำหรับโอแหมม
เออ
ถ้าจะหาขนาดนี้พี่เสียงบ้านพี่เลยเหรอ ขายบ้านเลยพี่
ฮะ
ขายบ้านแถมตู้เสื้อผ้าเลยผมว่า
เออน่ารักน่ารัก
ขายไปแล้วขายไปแล้ว
ตายไปแล้ว
เอาเป็นว่าเสื้อแฟนฉัน10
นี่
ตัวก่อนตอนนี้ เดี๋ยวไปดูเลขบัญชีน้องก็โอนอะไรให้10
10 ตัวนะในห้างนะ
ตัว10ตัว
ได้ครับ
10
10ตัว
ได้ครับ
ตัวนะ โอ
ครับ 10
ครับ
เคโอเคโอเค
ตัวร่วมทำบุญ
เดี๋ยว
ขอบคุณนะ
แล้วก็
ทักไปเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวมีอะไรก็อุดหนุนช่วยกันเรื่อย
ทักไป
นะครับ
รายได้
ๆระเบียบ
เดี๋ยวแคป
ทั้งหมด
หน่อยแคปหน่อย
ราย เอาไอ้เหี้ยค้างเลย เป็นเรื่องแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงมันค้างแคปใหม่แคปใหม่
โอเค
เดี๋ยวผมแคปตรงยังไงเนาะ ผมไม่
คุณเป็นไร
เคยใช้ไอโฟนไม่เคยใช้ไอโฟน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร FC แคปไว้ให้หน่อย
ไปเป็นไรไปเป็นแฟนไปเป็นแฟนนะ
แคปให้หน่อยนะ
โอเค
ไปเป็นแฟนนะ
ครับ
แล้วนุกเป็นฉันนะ
ครับผม
โอเค แล้วก็ไปหาลูกเอง
ครับ แล้วตัว
นี่ลูกนี่มีลูกด้วย
ได้
มีลูกอยู่คนนึง
ได้ครับขอบคุณครับพี่แจ๊ค
โอเคขอบคุณมากๆเลยขอบคุณในห้างขอบคุณปายครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับน้องแจ็คขอบคุณครับขอบคุณคร
รายได้ทั้งหมั
คร
บ
ดทำบุญไม่หักค่าใช้จ่ายทำบุญหมดเลย
ับ
ยินดียินดี ทำเยอะกว่านี้ก็ได้ถ้าทำบุญยินดีมาก
ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผม
ทำเพราะว่าต้อง
ขอบคุณคร
ช่วยเหลือักัน
บ
ช่วงนี้แย่กันหมด
ใช่ครับ
นะ
ครับ
ครับพี่ครับ
ได้ เอาอะไรไหมลูก
จับหูหม้อดีมากจับหูหม้อดีมาก ครับ
เริ่มนะ